ถ้าพูดถึงวัดประดู่เนี่ยคนจะนึกถึงพระปิดตา มีความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวเนื้อมวลสารกับตัวตะกรุดเนี่ยเป็นเนื้อมวลสารและตะกรุดชุดเดียวกับที่จัดสร้างพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งซึ่งราคาต่างกันเยอะมากคนก็เลยนิยมมาหารุ่นนี้ไปใช้แทน
ครับ ครับผม ครับ
สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์ครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตรอดพิทักษ์ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซียนพระหน้าตาดี Channel นะครับในรายการอย่าหาว่าอาสอนครับอ่าสวัสดีโอ๊ต
สวัสดีครับอาหน่อง
เออ <laughs> อันนี้มันตุ้มติมไปอ่ะเอ้ยสวัสดีโอ๊ต
สวัสดีครับอาหน่อง
เออวันนี้อามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะเอ็นโอ๊ตสนใจอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับเพิ่งจะเริ่มสนใจเร็วๆนี้เองครับ
อ่าประสบการณ์ของผมก็สามปีกว่านะครับ
ของผมไม่มีประสบการณ์เลยครับ
อ่าก็วันนี้หลานชายครับก็อยากรู้ว่าวิธีการดูพระหรือการเล่นพระเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงนะครับก็อันนี้นะโอ๊ตจะเป็นหนังสือที่อาเนี่ยเริ่มต้น
ครับ
จริงๆหนังสือเนี่ยมีหลายเล่ม
ครับ
แล้วก็หลายคนแต่งมากเลยแต่เท่าที่อาหามาก็คือว่าเป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยโดยพี่แหลมแล้วก็คุณทิมกัลยาเป็นคนแต่ง
ครับ
โอ๊ตรู้จักอาแหลม
รู้จักครับ
แล้วก็หนังสือก็จะมีเล่มแดงนะมีเล่มฟ้ามีอีกโอ้ยอีกหลายเล่มเลยไว้อีกหน่อยโอ๊ตเข้ามาศึกษาเนี่ยเดี๋ยวอาจะหาอ่านละกันนะครับแล้วก็วันนี้มีพระปิดตาถ้าพูดถึงวัดประดู่เนี่ยคนจะนึกถึงพระปิดตาโอ๊ตชอบพระปิดตาไหม
ครับ ชอบครับ
เออวันนี้อามีสองรุ่นนะจะมีตุ๊กตาใหญ่แล้วก็ตุ๊กตาเล็กเดี๋ยววันนี้ในคลิปแรกเนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของตุ๊กตาใหญ่ก่อนละกันนะโอเคพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่เนี่ยสร้างในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
จำนวนการสร้าง หกพัน องค์สร้างปี สองหนึ่งที่บอกแล้วก็มีความนิยมเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวเนื้อมวลสารกับตัวตะกรุดเนี่ยเป็นเนื้อมวลสารและตะกรุดชุดเดียวกับที่จัดสร้างพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งซึ่งปัจจุบันจัมโบ้หนึ่งอ่ะองค์หนึ่งก็ประมาณสักห้าหกแสนแต่ถ้าอย่างเป็นตุ๊กตาใหญ่เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสักสี่หมื่นห้าหมื่นซึ่งราคาต่างกันเยอะมากคนก็เลยนิยมมาหารุ่นนี้ไปใช้แทน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สร้างแค่เนื้อเดียวก็คือเนื้อใบลาน
ครับ
แล้วเราจำไว้นะทุกองค์ต้องมีตะกรุด หนึ่งดอกถ้าไม่มีตะกรุดเนี่ยอาจจะฝังอยู่ข้างในก็ได้อาจจะต้องใช้การเอ็กซเรย์แต่ว่าเนี่ยอ่านที่เลือกมาเนี่ยก็จะเป็นองค์ที่ดูง่ายๆก็จะมีตะกรุดโผล่ทุกองค์เลยนะแล้วก็วันนี้มีองค์จริงมาให้ให้โอ๊ตได้ดูด้วยนะครับก็พระปิดตาตุ๊กตาใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะแล้วก็โอ๊ตลองหยิบขึ้นมาดูมีขนาดค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ด้านหน้าจะเขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
ไอ้โทษทีเอาใหม่เอาใหม่ก็ด้านหน้าเนี่ยจะเขียนคำว่าวัดประดู่ฉิมพีด้านหลังเนี่ยเขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะแล้วก็จะมียันยันนะอยู่ตรงตรงกลางหลังความสวยงามของรุ่นนี้ก็คือว่าจะต้องมีนิ้วมือที่เรียวนะลงลงกล้องดู จะเห็นเลยว่ามัน พระเนี่ยสวยงามมากจะมีนิ้วมือที่เรียวนิ้วมือเรียวไหมเป็นแท่งเลยนะ
เดียวครับ
แล้วโอ๊ตลองดูตรงปลายยอดของนิ้วในแต่ละนิ้วอ่ะเหมือนจะมีเป็นเล็บงอกๆแหลมๆอ่ะเหมือนเป็นเล็บไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จะบางองค์จะมีเส้นคมๆเนี่ยวิ่งเนี่ยจากปลายเล็บไปถึงชนเม็ดพระศกแถวแถวแรกเลยเห็นปะ
ครับ
เออเนี่ยลองดูนะทุกองค์มีมีมีเหมือนกันหมดเลย แล้วลองดูรายละเอียดขององค์พระ ผิวก็ค่อนข้างตึงผิวค่อนข้างตึงแล้วก็จะมีเม็ดมวลสารเป็นเม็ดดำๆเม็ดขาวๆอันนี้ก็คือเป็นเนื้อใบลาน ที่เขาใช้ใช้ใช้การผสม
ใบลานนี่คืออะไรครับ
ใบลานก็คืออ่าเป็นใบลานเลยใบลานที่ เอ่อคล้ายๆใบจากเขาก็เอาใบลานเนี่ยมาเผาแล้วก็ตำแล้วก็บดแต่ว่าไม่ได้มีแค่ใบลานอย่างเดียวนะมีเม็ดขาวๆเม็ดเทาๆเม็ดดำๆเม็ดดำๆก็คือเม็ดใบลานที่บอก นะส่วนเม็ดขาวๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นได้หลายๆอย่างบางทีก็อาจจะใช้ เอ่อ กะลาเผาหรือบางทีเขาก็อาจจะใช้เม็ดเม็ดเอ่อเขาเรียกเป็นมวลสารที่ใช้ในการสร้างพระในยุคนั้นโอ๊ตลองนึกถึงเวลาสร้างบ้านอ่ะสร้างบ้านต้องมีหินหินใหญ่ๆมีทรายหยาบมีทรายละเอียดแล้วก็มีปูนใช่ป่ะมันก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างแต่ว่าทางทางทางการทำพระนะเขาเรียกว่าเป็นเนื้อใบลานโอเคนะทีนี้โอ๊ตลองพลิกดูด้านหลังจะเห็นว่ามีเม็ดผสมคมๆกลมๆเป็นเม็ดกลมๆนะขึ้นเรียงรายเลยเม็ดเหล่านี้ถ้ายิ่งชัดพระแสดงว่ายิ่งกดพิมพ์ได้คมแล้วก็มีความสวยสังเกตผิวพระนะจะต้องตึง
ครับ ครับ
ความลานจะต้องมีให้น้อยนี่คือการกดแบบตึงๆเลยเราต้องสังเกตคำว่าหลวงปู่โต๊ะทางด้านล่างต้องมีความคมชัดเป็นแท่งนูนขึ้นมาเลยอะตรงยันตรงกลางเนี่ยนะลองลองส่องดูนะเป็นแบบว่าเป็นเลขยันที่แบบนูนขึ้นมาเลยมีความคมมากแล้วต้องไม่ล้มเลยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นพระสวย
แล้วแล้วอย่างรุ่นนี้มีของปลอมไหมครับ
จริงๆเนี่ยของปลอมมีทุกรุ่นเลยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่มีของปลอม
และอย่างที่ภาษาเซียนพระครับเขาเรียกว่าจุดตายจุดจ่ายตังของพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่เนี่ยคือตรงไหนครับ
อ่าก็สำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ เอ่อหลักๆเลยจุดที่เอ่อพิจารณาเกแท้นะก็คือในเรื่องของความเป็นธรรมชาติของพิมพ์พระอย่างแรกที่โอ๊ตต้องจำก็คือต้องจำพิมพ์พระให้ได้ว่าขนาดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ครับ
ความสูงความยาวความกว้างของพระเนี่ยขนาดเท่าไหร่แล้วก็นิ้วมือที่บอกว่าต้องเป็นแท่งๆเรียวๆเนี่ย
ครับ
จะมีความเป็นธรรมชาติแล้วปลายสุดของนิ้วมือเนี่ย มักจะมีเล็บ
จะมีเล็บ
แล้ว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 เหนือเล็บขึ้นไปอีกบางทีก็จะมีเส้นเล็กๆวิ่งไปถึงเม็ดพระศกแถวแรก
ครับ ครับ
นะใบหูก็จะมีความเขาเรียกอ่อนช้อยเนี่ยเหมือนจะมีเหมือนจะมีเนื้อมันจะโน้มมาข้างหน้านิดๆเป็นธรรมชาติเลยแล้วก็จะมีเส้นตรงด้านซ้ายมือเรานะก็จะเป็นเส้นแบบวิ่งขึ้นมาตรงบริเวณประมาณตรงเนี้ย
ครับ
เป็นสันขึ้นมานิดๆเห็นลายๆต้องเอียงๆดูถึงจะเห็นแล้วก็ตัวหนังสือตรงคำว่าวัดประดู่อ่าคำว่าประเนี่ยจะมีเส้นวิ่งระหว่างหัวปอปลาไปถึงหางปอปลาแล้วก็ต่อไปถึงหัวรอเรือ
ครับ
นะคำว่าฉิมพลีก็เหมือนกันเพราะนั้นจุดพิจารณาเก๊แท้เนี่ยก็ดูความเป็นธรรมชาติดูตำหนิในพิมพ์แล้วก็ พอเอียงพระตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าพระประกบหน้าหลังเนี่ยเป็นก็จะมีความสูง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ
เออปิ้นออกด้านข้างรอบองค์เลยแล้วเสร็จแล้วเขาก็ถึงจะเอามีดมาตัด มันจะมีตัดกินเข้าไปชิดมั่งตัดห่างมั่งแต่เราจะเห็นร่องรอยของการที่เป็นเหมือนโลหะคมๆตัดลองลองดูตะเข็บข้างเรียกตะเข็บข้างลองส่องตะเข็บข้างดูเราจะเห็นว่าเป็นร่องรอยของการตัดเห็นไหม ร่องรอยของการตัด
ก็คือต้องดูองค์ประกอบรวมๆ
ใช่แล้วที่สำคัญคือโอ๊ตอยากเป็นช้าหรืออยากเป็นเร็ว
อยากเป็นเร็วครับ
ถ้าอยากเป็นเร็วลองนึกภาพตามอานะนาย A เริ่มต้นพร้อมนาย B
ครับ
นาย A ดูพระสัปดาห์ละหนึ่งองค์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งกับนาย B ดูพระสัปดาห์ละเจ็ดวันสัปดาห์ละเจ็ดครั้งใครจะเก่งกว่ากัน
ในบีครับ
ทำไมอ่ะ
ดูทุกวัน
เออ เพราะนั้นต่อให้เก่งแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีความถี่ก็ไม่สามารถเก่งได้
ครับ
ถ้าอยากเก่งต้องมีความถี่เพราะนั้นถ้าอยากศึกษาพระต้องหมั่นศึกษาทุกวันดูจากองค์จริงดูจากในตำราแล้วโอ๊ตก็จะเก่ง
ครับ
อย่างที่โอ๊ตต้องการ
ครับและอย่างรุ่นนี้เขาเรียกว่าปิดตาตุ๊กตาใหญ่แล้ว
ใช่
มีตุ๊กตาเล็กไหมครับ
มีตุ๊กตาเล็กก็มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตุ๊กตาเล็กนะครับเราเจอกันใน
อ๋อ
อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซียนพระหน้าตาดี Channel อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางรายการวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ